สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับมาติดตามต่อครับ1 กรกฎาคมครับเด่นตัวไหนก็ มาดูกันเลยครับ เลขคำนวณออก มาแล้วนะครับ เด่น6กับ2ครับวันนี้ เด่น6กับ2นะครับ ถ้าจะวิ่งวิ่งได้ครับวิ่ง6กับ2ครับ เลขวิ่งนะครับวิ่ง6กับ2ครับ วิ่ง6กับ2นะครับบนล่างนะครับ ส่วนเลข เด่น6กับ2นะครับ6เห็นไหมครับ6 7 8 9 0 2ก็มีแค่นี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ไม่แน่รางวัลที่1อาจจะมานะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะจับตัวไหน แล้วแต่ FC จะชอบไม่ชอบไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนัน ทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มี3หางครับผมจับออกมาก็มี3หางนะครับ แต่ FC จะจับเอานะครับอยู่ในนี้ครับ ส่วนเลข2ตัวครับ2ตัวบนล่างครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนล่างครับ1 6 8 7 6 9 7 6 4 3 2 24นะครับ <coughs> ถ้าอาจารย์จะเบิ้ลนะครับ ก็เบิ้ลได้ครับเลขเบิ้ล ผมจะให้66นะครับเลขเบิ้ลครับ66กับ22นะครับ เป็นหลักนะครับเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างผมจะให้18นะครับ18กับ7กับ87นะครับ18กับ87เลขล่างนะครับ เลขล่างผมจะให้18กับ87นะครับ ส่วนตัวบน ก็มี6 8 7 6 9 7 6 4 2 4 3 2แล้วก็ เลขเบิ้ล66กับ22นะครับ FC ถ้าไม่ชอบในนี้ก็ มาถอดเอาในนี้ก็ได้นะครับ20 90 80ก็ว่าไปครับ นี่ครับ ใน6ตัวนี้นะครับ เด่น6กับ2นะครับ1 กรกฎาคม64นะครับ เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ นี่เพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ FC ทุกท่าน ขอ FC ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขความเจริญนะครับขอให้ ยิ่งเฮงรวยทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ FC ทุกท่านขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับผมบายครับ